มีใครถูกหวยบ้างไหมคะ <laughs> โอ้ย ต้นเรื่องมาก็ถามถึงเรื่องหวยเลยเหรอ การเล่นหวยก็เป็นการเหมือนกับเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงอะเนาะ เพราะฉะนั้นจะถูกหวยไม่ถูกหวยเนี่ย ถามว่าถ้าไม่ซื้อมีโอกาสถูกไหม ไม่มีนะคะ แต่ถ้าซื้อล่ะมีโอกาสนะคะ ซึ่งโอกาสเนี่ยเกิดจากการที่เราได้ทำสิ่งสิ่งหนึ่ง แล้วเราได้ผลลัพธ์ของมัน อ่า เหมือนซื้อหวยอย่างเงี้ย มันก็จะมีเลขแบบสองหลักใช่ไหม สามหลักใช่ไหม ตั้งแต่ศูนย์ถึงเก้าเนี่ยเรียงกันเนี่ย โอกาสที่จะถูกมันก็มีใช่ไหม อ่า แต่ทีนี้ถ้ามันไม่ใช่หวยล่ะ อาจจะมีฝนตกในพื้นที่เท่านั้นเท่านี้ใช่ไหม เป็นการคาดการไว้ล่วงหน้าอย่างเงี้ย หรืออะไรที่เราไม่คิดว่ามันจะเกิด มันก็มีโอกาสเกิดขึ้นได้ มีความเป็นไปได้อย่างเงี้ย ซึ่งเราไม่รู้ว่ามันจะเกิดขึ้นแบบนั้นหรือเปล่า มันจะเป็นแบบนั้นหรือเปล่า แต่เราพอจะรู้ทางว่า เฮ้ย มันมีโอกาสเกิดขึ้นนะ ในทางคณิตศาสตร์เนี่ย มันคือจำนวนหนึ่งหนึ่งที่บ่งบอกถึงโอกาสที่เหตุการณ์หนึ่งหนึ่งจะเกิดขึ้น เราเรียกว่าความน่าจะเป็นนะคะ ซึ่งก็เป็นความน่าจะเป็นของเหตุการณ์นั้นๆนั่นแหละนะ แล้วการที่เรารู้นะคะ ว่าความน่าจะเป็นนั้นน่ะ มันจะเกิดขึ้นได้มากน้อยแค่ไหนเนี่ย มันจะทำให้เราเนี่ยมีการตัดสินใจนะคะ ที่ดีขึ้นนะคะ เช่น การจับสลากรางวัลนะคะ ถ้ามีแค่สามคนไปเล่นเนี่ย โอกาสที่เราจะถูกเลือกเนี่ย มันก็มีมากกว่าถูกไหม แต่ถ้ามีมากกว่าสามคนแบบเป็นร้อยเป็นพันคนอย่างเงี้ย โอกาสที่เราจะถูกเลือกเนี่ย มันก็จะมีน้อยลงอย่างเงี้ย เราอาจจะแบบเออไม่เล่นดีกว่า เสี่ยงเกินไปอะไรอย่างนี้นะคะ เดี๋ยวดิจะมีเกมให้ลองคิดกันดูว่าเราน่าเล่นหรือเปล่านะคะ แล้วเรามีโอกาสชนะไหมนะคะ ตอนนี้ดี้มีโถอยู่สามโถนะคะ โถที่หนึ่ง โถที่สอง โถที่สาม โดยดี้จะใส่ลูกบอลสีเขียวกับสีเหลืองนะคะ ลงไป โดยมีกติกาว่านะคะ ถ้าเราหยิบได้ลูกบอลสีเขียวนะคะ เราจะได้หนึ่งแต้ม ฝ่ายตรงข้ามหยิบลูกบอลเหลือง ฝ่ายตรงข้ามจะได้หนึ่งแต้มค่ะ ทีนี้ดี้จะถามดูนะ ว่าเราจะหยิบลูกบอลจากโถไหนถึงมีโอกาสชนะมากที่สุด ตอนนี้หลายคนบอกว่า ก็โถสองสิ ก็แพดดี้บอกว่าถ้าเราหยิบลูกบอลเขียวได้ เราจะได้หนึ่งแต้ม นั่นแปลว่า ถ้าเราเลือกโถสองเนี่ย เราได้แต้มหมดเลยนะ เออ ใช่ อีกฝ่ายจะไม่ได้เลยสักแต้มใช่ไหม เพราะอีกฝ่ายเขาต้องหยิบได้เหลือง อ่ะ ทีนี้ลองมาดูซิว่า ถ้าตอนนี้ดี้ให้ทุกคนหยิบลูกบอลจากโถสามล่ะ โดยที่หยิบได้แค่คนละสามลูก คิดว่าใครมีโอกาสชนะมากกว่าคะ เราหรือเขา อืม ถ้าเราเนี่ยก็มีลูกบอลสีเขียวแค่กี่ลูกคะ สี่ลูกนะ เขามีลูกบอลสีเหลืองตั้งห้าลูกอ่ะ เขาก็มีโอกาสชนะมากกว่าเราสิ เออ ใช่นะคะ อ้าว แล้วอย่างนี้เราจะต้องเล่นโถไหนอ่ะ มันถึงจะแบบแฟร์ๆ ยุติธรรมทั้งสองฝ่ายเลย ค่ะ โถหนึ่ง เพราะลูกบอลเขียวเนี่ยก็สามลูก ลูกบอลเหลืองก็สามลูกนะคะ โอกาสที่จะชนะเนี่ยเท่ากันทั้งสองฝ่าย ถือว่าเป็นการเล่นที่ยุติธรรมนะคะ เพราะฉะนั้นเกมนี้จะน่าเล่น ก็คือเราจะเล่นที่โถหนึ่งนะคะ อืม เราก็จะได้ว่าเกมนี้โถหนึ่งน่าเล่นสุดแล้วนะคะ หรือใครจะบอกโถสองเราจะได้แต้ม เราจะได้แต้มเยอะๆ เขาจะได้ไม่ต้องได้สักแต้ม อือหือ เอาความยุติธรรมไว้ก่อนก็ดีนะคะ <laughs>